และสำหรับใน episode ที่ สาม นี้ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์สำหรับที่ทำงาน โดยเฉพาะหัวหน้างาน ซึ่งหัวข้อก่อนหน้านี้ใน episode ที่ สอง เราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนิยามความหมาย รวมถึงโมเดลความฉลาดทางด้านอารมณ์ และ episode ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าสี่องค์ประกอบที่ช่วยเราเป็นคนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ ประกอบด้วย หนึ่ง การรู้จักตนเอง self awareness สอง การจัดการกับตัวเอง self management ซึ่งหากเรามีการรู้จักตนเอง และรู้จักจัดการกับตนเอง เราก็จะเป็นคนที่มีสมรรถนะภายในตนเองที่เรียก personal competence หรือ internal competence และเนื่องจากเราเป็นมนุษย์สังคม เราจะต้องมีอีกสององค์ประกอบนั่นก็คือ เราต้องรู้จักสังคม social awareness และรู้จักจัดการเรื่องสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น relate to other หรือ relationship management นั่นเอง และใน episode ที่ สอง ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้ว่าคุณลักษณะแบบไหนที่ไม่ใช่คุณลักษณะของคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ และสำหรับ episode ที่ สาม นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์สำหรับใช้ในที่ทำงานพวกเราครับ จากรูปภาพที่เห็นเป็นการ adapt ปรับใช้ผลการวิจัยของ ลอมบาโด และอิชิงเจอร์ จากหัวข้อการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันการล้มเหลวของผู้นำ Preventing Derailment ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จากกราฟที่เห็นในแนวนอน นั่นก็คือระดับตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เริ่มตั้งแต่ individual contributor ระดับปฏิบัติการ ขยับไปทางด้านขวามือตรงกลางนั่นก็คือระดับผู้จัดการ manager และขวามือสุดนั่นก็คือระดับผู้บริหาร executive และสำหรับแนวตั้ง ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญ important เริ่มตั้งแต่น้อย low ไปจนถึง high สูง เรามาเริ่มกันที่ระดับปฏิบัติการก่อน ซึ่งทักษะที่ระดับปฏิบัติการควรจะต้องมีและมีความสำคัญ นั่นก็คือเรื่องของ technical skill และสิ่งที่ระดับปฏิบัติการมีอยู่ในระดับน้อยนะครับ ไปจนถึงเกือบปานกลางนั่นก็คือ ทักษะในเรื่องของ managerial skill ทักษะทางด้านการจัดการ และทักษะที่ระดับปฏิบัติการมีน้อยนั่นก็คือ ทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการนั่นเอง ขณะที่ในระดับผู้จัดการ ทักษะที่ต้องมีและมีความสำคัญมากนั่นก็คือ managerial skill ทักษะในเรื่องของการจัดการ และทักษะที่มีน้อยรองลงมา ซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะครับเขาเป็นเส้นที่ตัดกันนั้นก็คือ ทักษะในเรื่องของงานเทคนิค technical skill และทักษะในเรื่องของ leadership skill ทักษะทางด้านการบริหารจัดการ และสำหรับระดับบริหาร ทักษะที่ต้องมีมากและมีความสำคัญนั้นก็คือ ทักษะในเรื่องของ leadership skills ทักษะทางด้านการบริหาร และทักษะที่มีน้อยรองลงมา แต่ก็ยังมีความสำคัญอยู่ในระดับสูงนั้นก็คือ managerial skills ทักษะในเรื่องของการจัดการ และทักษะที่ผู้บริหารยังจำเป็นต้องมีและต้องอาศัย นั่นก็คือ ทักษะในเรื่องของงานเทคนิคหรือ technical skill ซึ่งยังคงมีความสำคัญอยู่ในระดับเกือบถึงปานกลาง สรุปง่ายๆจากหลักการนี้นั่นก็คือ skill mix change over time หากเราเป็นผู้นำไม่ว่าจะอยู่ในระดับผู้บริหารหรือผู้จัดการ หรือระดับปฏิบัติการ เราจะต้องสามารถผสมผสานทักษะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านงานเทคนิคหรืองานแอดมินที่เรียก technical skill ทักษะทางด้านการจัดการ managerial skills และทักษะในการเป็นผู้นำหรือผู้บริหาร leadership skills แล้วแต่บริบทและสถานการณ์